สวัสดีค่ะ
ตบมือทำไม
มันเป็นแบบว่าเรียกเรียกความแบบกระตือรือร้น
ของมึงเอง
ใช่ของกูเองคราวนี้เราก็จะมาทำยำปลาทาโร่กรอบคือแบบปลาทาโร่มันก็อร่อยอยู่แล้วไง คือมันง่ายหาซื้อง่าย แล้วก็แบบมาทำน้ำยำกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไงปะ
โอเค
อันดับแรกมาเริ่มกันที่ส่วนผสมของเราแรกๆก็คือมีหมูสับ ซึ่งหมูสับอันนี้ที่บ้านมันแช่ช่องฟิตไว้ กุ้งก็แช่ช่องฟิตไว้
อืม
คือเมนูนี้ง่ายมาก
อืม
คือใช้ไมโครเวฟซะส่วนใหญ่ ไม่ได้มีการใช้ไฟใช้เตาอย่างใด แล้วเราจะเอานี้ไปเวฟเพราะมันแข็งอยู่ คือเวฟให้มันสุกไปเลย โอเคปะ
ไฟเท่าไหร่วะ
ก็เวฟอะแล้วแต่ที่บ้าน เอาให้มันสุกอะ
แล้วถ้าเกิดบ้านคนไม่มีอ่ะ
แล้วแต่ไมโครเวฟอะ ต้มน้ำไง ก็ต้มน้ำใส่เกลือเข้าไปในหม้อ น้ำแค่แบบ
ใครหิวราดเลยนะ
ค่อนค่อน
อ่ะ
ค่อนค่อนๆแม่มีความแบบใครหิวล่าเลยนะ ไม่เป็นไรแม่นี่มันแบบชิวๆไม่ใช่อะไร
เออ
ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไรแม่จะวิ่งหนีไปไหน แม่มีความจะหนีไงแม่จะหยิบอะไรมาหยิบดิอันนี้คือเดี๋ยวเราก็จะทำให้มันสุก แม่จะเอาอะไรมาเอาเลย แม่จะหลบทำไม นี่มันแบบชิวๆแม่วิ่งหนีทำไม แม่คิดว่าเขาไม่เห็นแม่ เราก็จะใช้หอมใหญ่ คือทำแบบเหมือนน้ำยำปกติเลย ใช้หอมใหญ่ในการ เอ้ยไม่ใช่หอมใหญ่ หอมแดง
หอมแดง
เออ อันนี้มันใหญ่ไง ก็เลยแบบเอ้ยหอมใหญ่ไปอีก ใช้หอมแดง คือบ้านใครหอมแดงหัวเล็กก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะใช้ได้เหมือนกัน แต่อันนี้พอดีที่บ้านมีหัวใหญ่ก็เลยใช้อันใหญ่
อืม ใช้เยอะแค่ไหนอะ
แล้วแต่ แล้วแต่ชอบเอาที่อยากกิน
เอาที่อยากกิน
บางคนไม่ชอบใส่เยอะ แต่ถ้าใส่เยอะไปมันก็จะแบบเหม็น
อืม
เหม็นกลิ่นหอมแดงเยอะเกินไป ก็เอาพอดีอ่ะ เอากะแบบพอดี ทาโร่ก็หนึ่งซองอ่ะจ๊ะ
โลสองเลย
เออ ทาโร่สอง นี่เดี๋ยวเราลองน้ำก่อน
ทาโร่จะจ่ายค่าสปอนเซอร์ให้เราไหมเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิ
มึงก็บอกทาโร่ทาโร่
ทาโร่ค่ะได้โปรด ทาโร่ได้โปรด คือแบบ มีคำสปอนเซอร์ให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ทาโร่บอกไม่ได้ ไม่ได้ขอร้องมึงเลย
กูไม่ได้ขอมึงเลย
จ้ะ หอมแดงเราก็จะซอยบางๆนะจ๊ะ เพราะว่าแบบบางคนแบบ หอมแดงมาแบบสนา สะใหญ่มันก็จะไม่นัว ต่อไปก็จะเป็นมะนาว
ท่าน
มะนาวเนี่ยก็แล้วแต่ ก็คืออันนี้ก็ใช้ครึ่งลูก แล้วแต่คนชอบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
เป็นไรวะฮึดฮึดฮึด
เอาเป็นหวัด
ติดใคร
ไม่บอกว่าติดใครใครจะไปบอก
ติดคู่
เออ
เออมึงเรตติ้งตกแน่มึง
อะไรก็ไม่เกี่ยวปะวะเขาดูกันที่แบบคุณภาพฝีมือหรือเปล่า
เรตติ้งตกแน่มึง
ไม่สนหรอก เพราะว่าแบบจริงๆคนที่ดูเนี่ย คือเขาก็ดูแบบด้วยฝีมือด้วยคุณภาพ ไม่ได้แบบมาดูด้วยเออเป็นผู้หญิงเรามาดูเปล่า
เหรอ
เออ ถ้าเกิดเขาเป็นผู้หญิงที่แบบ เออหน้าตาดีแล้วมาดูอ่ะก็ยังโอเคก็เออ แต่กูนี่คือแบบมันไม่ใช่ไงมันข้ามจุดนั้นมาแล้วปะถ้าเกิดเขาจะดูนี่คือต้องแบบ สังเกตดิคนที่ดูจะต้องบ้าๆเพี้ยนๆนิดนึงนะถ้าจะดูกูได้เนี่ย
เชื่อมึงว่าคนดูเยอะต่อไป
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะ อันนี้พริกแทนที่จะตามบางคนแบบไม่ตามแต่จริงๆตามก็ได้ แต่วันนี้เราไม่ตามเดี๋ยวเราหั่น
ขี้เกียจ
อืมแบบสำหรับแบบบางทีแบบเด็กหอเงี้ยอะไม่มีครกปะคือตามไง
ขวดเบียร์ไงใส่ถุง
อ่ะแล้วแต่ได้ทุบก็ได้
ทุบเลย
จริงๆทุบก็ได้แต่อันนี้ก็คือ
นี่นี่นี่
เราจะหั่นแบบซอยๆหั่นอะไรนี่นี่
นี่นี่นี่ เปล่าไม่มีอะไรกูแค่แพนกล้องไปหาใครบางคน
งอ แพนกล้องไปหาใครบางคนไปอีก อันนี้เราก็จะหั่นหั่นซอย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 พริกให้มันแบบ เล็กๆชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด
อืมแม่ง
นี่คือพริกขี้หนูจ้ะ
แม่งเผ็ดขึ้นจมูกกูเลย
มันต้องแบบมีความแบบจัดไง คือจัดจ้านเหมือนกูเอง
โอเค
อันนี้ก็ออกมาจากไมโครเวฟแล้ว แล้วก็อันนี้คือหมูสับที่ตอนแรกมันอยู่ในช่องฟิต อาจจะยังแบบไม่สุกแต่กุ้งสุกก่อน เดี๋ยวเราแยกกุ้งออกมาไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดอบนานกว่านี้กุ้งเราก็จะแข็งเกินไป
อืมฮึด
นะจ๊ะ
ตายเชฟกูตายแน่ไม่สบาย
เฮ้อใช่ คิดดูดิเป็นคนที่แบบมีความมุ่งมั่นขนาดไหนขนาดไม่สบายอ่ะ เออตากล้องแม่งก็ยังจะแบบ
อ้าวกูอีก
ลากกูออกมา
ทำไมทำไมต้องโทษกู
อ่ะเดี๋ยวเราเอากลับเข้าไปเวฟอีกแป๊บนึงให้มันสุกเต็มที่ก่อน
โอเค บาย ต่อไปยังไงต่อ
ง่ายมาก เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เอากุ้งเรา
จุ้ง
จุ้งจุ้ง วางเลย สี่ตัว
วางเลยดิไหนวางเลยดิ
ไว้ไม่ได้วางเลยเดี๋ยวไม่ถึง
อืม ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
เนี่ย เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็นำยำเราที่เตรียมไว้ราดเลยเจ้า หมูสับต้องมางานกินเองคือแบบมีความเยอะไง
อืม ทำขายก็หมูสับนิดนึง
อ่าใช่
กุ้งตัวเดียว
น้อยไป
เอ้า เคยเจอนะเว้ยร้านยำแม่งวิญญาณกุ้งอะ
อ่าเสร็จแล้วทีนี้เพิ่มความอร่อยเราก็จะใส่ผักชี เข้าไป โรยหน้า มันช่วยได้จริงๆนะ เพราะมันอร่อย
อาหารมันต้องมีสีเขียว
ใช่
กินไม่กินว่ากัน
ใช่เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ไหนดู เออน่ากินว่ะ
อืมมีความน่ากิน
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อ่ะหนึ่งสองสาม
เปิดตัวละ
ไม่ได้เปิดตัวไม่คือเราแบบเป็นแม่แม่สีเรือนไงเราก็แบบเอออยากลองทำให้ชิมอะไรอย่างนี้ร้อนไงอ่ะ
ร้อนจริง
เรตติ้งมึงตกแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่โฟลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไง
อ่ายาแก้ท้องเสียอยู่ตรงไหนครับ
แหม ทำเป็นพูด
อุ้ยตก เสียตังค์ว่ะ
หันหน้าหากล้องหน่อยนึง
เอากินกับหมูสับด้วยดิ
อืม อืมอร่อยดีอ่ะ
มีการชมกันในครอบครัวครับ
อืม ทำงานเป็นทีมอ่ะเดี๋ยวหนูชิม
อืมอืม
ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
อืมอร่อยจริง
อร่อยจริง
ไง
อืม
มาถือคนเด
มาถือกล้องนะ
เออ หรือ
เอาจริง
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
เออ
หรือไง
มันถือแล้วอ่ะ
ชิมเปล่า
อ่ะกินกินเนี่ยพอถือไว้อย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวป้อนเอาป้าป้อนไหม
อ่ะ
อ่ะเข้ามาชิม
อ่ะชิมก็ได้อ่ะ เดินตัดกล้องเลยอ่ะ
อ่ะ ชิมชิม ใส่ปลาทาโร่ด้วย ให้กินพร้อมปลาทาโร่เออเมนูนี้แนะนำให้แบบให้กินตอนปลาทาโร่กรอบ
ใส่ปลาด้วย ไม่โดนปลาเลย อืมได้อยู่
ๆอ่ะหมอกินในวง
มีเบียร์นะ
อืมคือกึ่มอ่ะ
ดูขี้เมาอยู่
แต่อร่อยจริงค่ะใช่ไหม confirm
อืม confirm อืม ไปกินไปเดี๋ยวผมถ่ายต่อ
ไปเดี๋ยวปิดปิดแล้วเนี่ยมันทำง่ายคือแบบเพื่อนมาก็แบบดูบงดูบอลเนาะ กินได้
บอลแรงอย่าพูดถึงเด็กเสียตังค์เยอะอุ้ย
สมหน้า
เฉียหลุดปาก
เดี๋ยวยังไงก็ขอตัวไปก่อน
บางบาง
พบกันใหม่ เมนูหน้า
โอเค
มาดูกันว่าจะทำอะไรบ๊ายบาย
บ๊ายบาย